เหรียญเหมราช บทที่หก เมวลีมองภาพตัวเองในกระจกเงาบานใหญ่ในห้องเสื้อหรูหรา ย่านเซาท์โคสต์พลาซ่าด้วยความพอใจ หล่อนเดินย่ำอยู่ในช้อปปิ้งเซ็นเตอร์แห่งนี้นานร่วมห้าชั่วโมงเปลี่ยนรูปลักษณ์จนไม่เหลือภาพเก่าเอาไว้อีก ภาพที่มองตอบเมวลีมาคือหญิงสาวร่างระหงในชุดสี earth tone เรียบร้อยแต่ดูสูงสง่าอยู่ในทีเส้นผมสลวยดัดอ่อนๆสีน้ำตาลเข้มเหลือบทองสอยสั้นเลยหูล้อมวงหน้ายาวรีสดใส หล่อนคือเมวลีคนใหม่ที่ไม่มีเขาเด็กใจแตกคนเดิมแม้แต่น้อย เมวลีใช้ credit card ซื้อเสื้อผ้าหลายชุดพยายามไม่มองเมื่อเดินผ่านร้านที่ขายเสื้อผ้าวัยรุ่นสีสดใสจัดจ้าทั้งยังตัดเย็บแบบเปิดเผยสรีระบางส่วนให้ดูหวือหวาสนุกสนานหล่อนยอมนั่งในร้านทำผมหลายชั่วโมงให้ช่างกัดสีเก่าออกจากเส้นผมสะล้างและเป่าให้แห้งก่อนเติมสีใหม่ที่ขรึมและสุภาพซึ่งหล่อนคิดว่า ดูแย่และเชยสะบัดเลย แต่หล่อนก็จำเป็นต้องทำเพราะต้องการชนะใจผู้ชายมาดขรึมคนนั้นเขาอาจเอ็นดูเมื่อหล่อนอยู่ในชุดกางเกงยีนเอวต่ำเสื้อยืดคับเน้นรูปร่างเปิดท่อนกลางเมวลีแน่ใจว่าปุรณินจะต้องหันกลับมาดูหล่อนเป็นหนที่สองอย่างชื่นชมในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้และอย่าว่าแต่ปุรณินเลยเมื่อเกียมขับรถมารับเขายังไม่ยอมเปิดประตูให้เมื่อเมวลินเดินไปถึง ฉันเองนะ เกียมอ้าปากค้างขณะที่อคินเปิดประตูด้านหลังออกมา นั่นเมหรือ ก็ฉันน่ะสิ เมวลีส่งของหลายกล่องให้เกียมไว้หลังรถก่อนเลื่อนตัวเข้าไปนั่งใกล้อคินแล้วเอียงหน้าเข้าไปจนใกล้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆหอมระรวย ทำไมต้องทำหน้าเหมือนเห็นผีอย่างนั้นด้วยนะนายอคินอคินหัวเราะเวลาหล่อนพูดเท่านั้นแหละ ที่รู้ว่าเป็นเมวลีคนเดิม เพี้ยนไปหรือเปล่าฮะเม หน่อยฟังพูดเข้าทำไมไม่ดีหรือไง ดีน่ะมันดูดีแต่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณเปลี่ยนไปก็เท่านั้นหรือคิดว่าจะเอาชนะพี่ปีเตอร์ด้วยวิธีนี้อคินถามอย่างฉลาดและตรงใจสีหน้าเมวลีเปลี่ยนไปเล็กน้อย เกียมเข้ามาในรถเขาเหลือบมองเมวลีทางกระจกมองหลังก่อนขับออกไปเงียบๆฉันไม่เคยคิดจะเอาชนะใคร เมวลีตอบรั้นๆอคินส่ายหน้า อย่าหลอกตัวเองเลยเม ก็บอกแล้วว่าไม่ได้เอาชนะใคร หญิงสาวขึ้นเสียงนี่มันตัวฉันนะนายอคินฉันอยากทำอะไรอยากเปลี่ยนแปลงแค่ไหนมันก็เรื่องของฉันไม่เกี่ยวว่าฉันจะต้องทำเพื่อใครเธอพูดมากไปแล้วฉันแต่งบ้าๆบอๆมานาน มันเลยเบื่อก็เท่านั้นเอง คุณต้องการให้พี่ปีเตอร์สนใจคุณเคยเห็นรูปพี่แจนในกระเป๋าตังค์ผมคุณก็เลยดัดแปลงตัวเองให้เหมือนพี่แจน เมวลีนิ่งเงียบอคินพูดจี้ใจดำเมวลีเคยเห็นรูปหญิงสาวหน้าใสที่อคินทั้งห่วงและหวง จนหล่อนเข้าใจผิดว่าเป็นรูปแฟนของเขาแม้อคินจะพยายามอธิบายว่าเป็นรูปของผู้ที่จะมาเป็นพี่สะใภ้เมวลีก็ไม่ได้เชื่อถือแต่กระนั้นใบหน้าสดใสน่ารักของหญิงสาวผู้นั้นก็อยู่ในความทรงจำของเมวลีเสมอมาจนกระทั่งวันนี้ วันที่เมวลีจำลองทุกสิ่งทุกอย่างให้ใกล้เคียงคาจารินที่สุดเท่าที่จะทำได้ เธอกล่าวหาฉันฉันไม่อยากพูดกับเธอ เมวลีสะบัดหน้าหนีเม้มปากอย่างไม่พอใจ อคินหัวเราะเหนื่อยๆพยายามอธิบายอย่างใจเย็น ผมพูดเพราะไม่ต้องการให้คุณเสียใจพี่ชายผมเป็นคนหนักแน่นไม่ใช่ว่าเขาจะรักผู้หญิงได้ง่ายๆเพราะผู้หญิงคนนั้นหน้าเหมือนแฟนเก่าของเขาหรือมีบุคลิกบางอย่างที่คล้ายกันความรักมันเป็นเรื่องทดแทนกันไม่ได้ ฟังพูดเข้า เมวลีหัวเราะเยาะ เธอยังเป็นเด็กอะคังอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรักคืออะไรแต่ก็ทำอ้างโน่นอ้างนี่เธอเชื่อของเธออย่างนั้นฉันก็เชื่อของฉันอย่างนี้คนเราเป็นมนุษย์ปุถุชนสร้างมาจากเลือดเนื้อฉันไม่เชื่อหรอกว่าเราจะไม่มีกิเลสเอาไว้วันนั้นมาถึงเธอจะต้องเรียกฉันว่าพี่เมย์ไม่ใช่พี่แจนเข้าใจไหม เกียมไม่ได้ยินคำตอบของคุณคังแต่เขารู้ดีว่าอคินก็คงอึดอัดใจเหมือนกับเขาในเวลานี้เช่นกัน เมื่อรถมาถึงบริษัทอคินพาเมวลีขึ้นไปที่ห้องทำงานของปุรณินเขาทักทายเลขาหน้าห้องพี่ชายด้วยความคุ้นเคยฝ่ายนั้นบอกเขาว่า ถ้าคุณมาช้าอีกห้านาทีก็คงไม่พบคุณปุรณิน อ้าวพี่ปีเตอร์จะไปไหนฮะ ประตูห้องทำงานเปิดออกทันทีที่ได้ยินคำถามประโยคนั้นปุรณินขยับเสื้อนอกให้เรียบร้อยเขามองอาคินและเมวลีแล้วพูดว่า มากันแล้วหรือขอโทษนะที่วันนี้พี่ไปรับประทานอาหารเย็นกับพวกเธอไม่ได้จะไปรับเพื่อนที่แอร์พอร์ตเข้ามากระทันหันมากพี่จะทิ้งรถไว้ให้เกียมอยู่ด้วยพี่จะขับรถไปเอง ว้าเสียดายจัง เมวลีบ่นดังๆขยับขึ้นมายืนเคียงข้างกับอาคินเพราะต้องการให้ปุรณินเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวหล่อน เมย์กำลังหวังว่าจะให้พี่ปีเตอร์พาไปเลี้ยงที่อร่อยๆทีเดียวเมย์ตามพี่ปีเตอร์ไปรับเพื่อนด้วยคนไม่ได้หรือคะ ปุรณินมองหล่อนเต็มตาเมวลีกลั้นใจอย่างน้อยเขาควรชมว่าหล่อนดูดีกว่าเก่าสักหน่อยก็ยังดีแต่ปุรณินกลับทำคล้ายไม่เห็นสิ่งใดเปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย อย่าเลยไปกับอาคังเถอะแล้วค่อยพบกันที่บ้าน เสียงไอแคกๆของเจ้าสัวซันดังมาจากห้องทำงานชั้นบนเสียงนั้นทำให้ครีมาอมยิ้มกับตัวเองก่อนก้าวเข้าไปในห้องแล้วพูดหน้าตาเฉย ยามาแล้วค่ะ ใครเป็นอะไร ผู้เฒ่าทำท่าตกใจจนหญิงสาวต้องหัวเราะอย่างเปิดเผยแล้ววางขวดยากับช้อนลงบนโต๊ะ ไม่น่าเชื่อเจ้ามังกรจะต้องมาสยบให้กับยาขวดเล็กๆขวดเดียวคุณลุงคะนี่เป็นยาจีนผสมน้ำผึ้งข้นๆหวานชุ่มคออร่อยออกหนูกินมาตั้งแต่เล็กเวลาเริ่มไอจะได้ไม่เจ็บคอไปไหนมาไหนต้องพกไปด้วยตลอด กินนะคะหรือจะต้องป้อน เจ้าสัวซันเริ่มเปิดขวดโดยไม่โอเอ นี่มันช้อนโต๊ะนะ คุณลุงต้องกินสองช้อนโต๊ะค่ะ หญิงสาวเดินเลยไปรินน้ำในคนโทกลับมาส่งให้ ขอบใจสุงเกี้ย ครีมาชะงัก หน้าเปลี่ยนสีกระทันหันคำเรียกชื่อบ่งบอกถึงความเอ็นดูสนิทสนมทำให้อดสะท้อนใจไม่ได้เมื่อนึกถึงว่ามีใครอีกคนหนึ่งเหมือนกันเคยเรียกหล่อนเช่นนี้ครีมามองหน้าเจ้าสัวฝ่ายนั้นไม่ทันสังเกตอาการผิดปกติ แต่กระแอมสองถึงสามครั้งให้ลำคอโล่ง หนูจะไปรับบุรพัฒน์เลยหรือลูก ค่ะเครื่องบินเข้าหกโมงหนูควรไปเสียตั้งแต่ตอนนี้เพราะรถอาจจะติดคุณบุรพัฒน์คงอยากมาเยี่ยมคุณลุงก่อนไปโรงแรม อันที่จริงเขาอยากมาพักกับเราแต่เห็นว่าต้องพบปะกับนักลงทุนหลายคนพักโรงแรมจะสะดวกกว่าก็ดีเหมือนกันเออหนูให้สงขับรถไปสิ ไม่ละค่ะให้ลุงสงอยู่กับคุณลุงดีกว่าเผื่อคุณลุงมีอะไรจะเรียกใช้หนูไปเองได้ หญิงสาวเหลือบมองหนังสือพิมพ์หลายฉบับที่วางอยู่บนโต๊ะทำงาน แล้วพูดอย่างเป็นห่วง คุณลุงอย่าอ่านหนังสือมากนักนะคะหนูอยากให้คุณลุงพักผ่อนบ้าง พอดีมีหลายเรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดรีสอร์ทใหญ่ที่มาลิบู บุรพัฒน์ลงมาก็เพราะเรื่องนี้ด้วยมีคนเรียกเข้ามาร่วมหุ้นและบุรพัฒน์ก็สนใจมาก บางสิ่งบางอย่างบอกหญิงสาวว่าใบหน้าผู้เฒ่าแฝงไว้ด้วยความกังวลใจแต่เจ้าสัวสันก็ตัดบทว่า หนูไปเถอะประเดี๋ยวจะไม่ทัน คุณลุงไม่สบายใจ ครีมาพูดคล้ายรำพึง หล่อนอยู่กับเจ้าสัวมานานจนสังเกตอากัปกิริยาของอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดีและหล่อนไม่ต้องการมองผ่านโดยไม่ซักถาม หนูเองก็อ่านหนังสือพิมพ์เมื่อเช้านี้เหมือนกันค่ะทางซิตี้เขาก็อนุมัติให้ผ่านแล้วเพียงแต่หนูยังไม่ทราบเท่านั้นว่าคุณบุรพัฒน์จะมาเป็นหุ้นส่วนด้วย แถวนั้นเจริญออกจะตายไปคุณลุงห่วงอะไรหรือคะ ในตาที่มองครีมาทำให้หล่อนหนาวอย่าเยือกก่อนที่เจ้าสัวสันจะเปล่งคำพูดออกมาว่า คนที่บุรพัฒน์จะลงมาพบคราวนี้คืออินทวงศ์และหนูก็รู้ไม่ใช่หรือว่ารีสอร์ทที่อยู่ใกล้กันเป็นของเพื่อนลุงคังเฉียวซึ่งก็เหมือนกับว่าเวลานี้ปุรณินเป็นคนดำเนินการอยู่เมื่อทั้งเสือและสิงห์มาเจอกันป่าทั้งป่าก็คงราบลงเป็นแนวลุงถึงได้หวั่นใจนัก ครีมามองนาฬิกาในรถตลอดเวลาหล่อนกะเวลาออกจากบ้านหนึ่งชั่วโมงก่อนเครื่องบินเข้า แต่เป็นการคาดคะเนที่ผิดถนัดเพราะอุบัติเหตุบนทางด่วนที่เพิ่งจะคลี่คลายทำให้ขบวนรถยังติดยาวเป็นสายหญิงสาวถอนใจด้วยความอึดอัดโทษตัวเองที่น่าจะเผื่อเวลาให้มากกว่านี้พร้อมกับนึกถึงภาพบุรพัฒน์ถือกระเป๋ารอเงกอย่างไม่สบายใจครีมาภาวนาให้เครื่องบินเข้าช้ากว่ากำหนด เมื่อเวลาหกนาฬิกาผ่านไป แต่รถของหล่อนขยับเขยื้อนทีละน้อย โทรศัพท์มือถือดังขึ้นเมื่อหกโมงครึ่งเป็นเบอร์ที่ครีมาไม่รู้จักแต่เสียงหัวเราะที่ดังขึ้นทำให้หล่อนตะโกนเพราะความดีใจ คุณบุรพัฒน์ ดีใจใช่ไหมที่ผมโทรมาหาคุณคุณอยู่ไหนน่ะ บนฟรีเวย์ค่ะคุณมาถึงแล้วหรือขอโทษนะคะที่ต้องรอ พอดีมีอุบัติเหตุก่อนหน้านี้รถเลยติดกันระนาวฉันยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะไปถึงเมื่อไหร่จะลงแล้วไปทางธรรมดาก็ไม่ชำนาญแถวนี้กลัวหลงและไปกันใหญ่คุณรอก่อนนะคะ ผมก็รอคุณอยู่เสมอนั่นแหละแต่เอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าคุณไม่ต้องมาแล้วย้อนกลับไปบ้านได้เลยพอดีผมพบเพื่อนที่สนามบินเขาอาสาจะไปส่งให้ที่บ้านคุณลุงทีแรกผมก็บอกคุณลุงแล้วว่าจะหารถเช่าเองไม่ต้องให้ใครมารับพอโทรไปคุณลุงบอกว่าคุณออกมานานแล้วท่านเลยให้เบอร์มือถือคุณมา โทษถัง ครีมาคราง ฉันก็อยากทำให้คุณแปลกใจบ้างนะสิคะคุณแน่ใจหรือคะว่าเพื่อนจะไปส่ง แน่ใจครับ บุรพัฒน์กล่าวอย่างรื่นเริงกลับบ้านซะนะดูสิว่าใครจะมาถึงก่อนกันผมคิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้ว ครีมาหัวเราะ อย่าพูดเล่นเลยค่ะรับรองฉันต้องถึงช้ากว่าเพราะอย่างที่บอกไม่ชำนาญทางแถวนี้ต้องค่อยๆไป ถ้างั้นผมจะถามเพื่อนให้เขาอยู่นี่เหมือนกันคุณบอกเขาก็แล้วกันว่าอยู่แถวไหนเขาคงรู้จักทางมากกว่าผม ได้ค่ะขอบคุณมากแล้วเราค่อยเจอกันนะคะเพื่อนคุณชื่ออะไรฮัลโหล ฮัลโหลนี่ครีมาค่ะฉันอยู่บนฟรีเวย์ที่สี่ศูนย์ห้ากำลังจะไป airport กำลังผ่านมารีนาเดลเรฮัลโหลฉันควรลงที่ไหนดีคะ รถแน่นมากเหลือเกินถ้าคุณทราบช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ ครีมาไม่ได้ยินเสียงตอบนอกเสียจากความเงียบราวกับอีกฝ่ายปิดสัญญาณไปแล้วหล่อนไม่มีโอกาสรู้เลยว่าคนที่กำลังจะบอกทางให้ถึงกับสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงของหล่อนชัดเจนอย่างนั้น หวังว่าคงไม่หลงนะ บุรพัฒน์พึมพำกับตัวเองจนคนที่กำลังขับรถอยู่เหลือบตามองเพราะซุ้มเสียงนั้นบอกความเอ็นดูเปิดเผยกระทั่งเขารู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล บอกซะละเอียดอย่างนี้ถ้าหลงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ครีมาไม่ใช่คนเที่ยววันๆเอาแต่อ่านหนังสือทำงานให้คุณลุงแล้วก็คอยดูแลท่านฉันจึงโทรบอกนายไงไม่นึกว่าเขาจะมีแก่ใจขับรถมารับด้วยตัวเอง ก็คงคิดถึงจนทนไม่ไหวละมั้ง บุรพัฒน์หัวเราะเสียงดัง อย่าอิจฉาอย่าอิจฉานายปีเตอร์ฉันทำงานเหนื่อยแทบตายชักก็ขอมีอะไรที่ชุ่มชื่นหัวใจหน่อยสิจริงๆนะฉันอยากให้นายรู้จักครีมาอยากฟังความเห็นของนายด้วย ทำไมจะต้องฟังคนอื่นชีวิตเป็นของเราเราว่าใช่สักอย่างคนอื่นพูดอะไรก็ไม่มีความหมาย นายเหมือนกับวริยาน้องสาวฉันสินะรักปุ๊บก็แต่งปั๊บแต่น่าเสียดายวริยาบุญน้อยไปหน่อยนายเลยต้องโดดเดี่ยวจนทุกวันนี้ เออแต่ดูเหมือนฉันได้ยินข่าวนายแว่วๆไม่รู้ใครเล่าสิ ว่านายเกือบจะตกร่องปล่องชิ้นกับใครคนหนึ่งแล้วแต่เผอิญเจ้าสาวหนีขันหมากไปก่อนจริงไหม ใครบอก เสียงถามค่อนข้างห้วนใบหน้าที่มองตรงค่อนข้างเฉยเมยเขาทำใจได้แล้วก็จริงแต่ไม่อยากให้ใครมาสะกิดความทรงจำ จำไม่ได้ว่ะ บุรพัฒน์สารภาพ นายก็รู้ฉันทำแต่งานไม่มีเวลามาสนใจเรื่องส่วนตัวของใครว่าแต่เรื่องของนายเถอะจริงไหม บุรพัฒน์ไม่ทันสังเกตอาการลอบถอนใจของอีกฝ่ายแต่เมื่อเขาเหลียวไปมองปุรณินก็หัวเราะ ไหนว่าจะไม่สนใจเรื่องคนอื่นตอนนี้ถามทำไมนายยุ่งเรื่องของตัวเองไปก็แล้วกันจะขอเตือนสักหน่อยขืนทำงานหามรุ่งหามค่ำอย่างนี้ผู้หญิงที่ไหนจะทนรอ นายพูดก็มีส่วนถูก บุรพัฒน์คล้อยตามโดยลืมเรื่องที่ถามปุรณินไปอย่างง่ายดาย ตอนนี้ฉันก็เริ่มเหงาเหงาขึ้นมาบ้างเหมือนกันแล้วก็เบื่อเวลาที่ต้องบินไปโน่นมานี่หรือว่าไฟในตัวเริ่มมอดลงแล้วก็ไม่รู้คุณลุงก็ด่าบ่อยๆว่าฉันทำไปทำไมนักหนา ปีเตอร์นายคิดว่าฉันควรแต่งงานได้หรือยัง สองครั้งแล้วนะที่นายถามฉันเรื่องส่วนตัว แล้วจะให้ถามใคร บุรพัฒน์กล่าวเขินๆน้องสาวฉันก็ตายไปแล้วขอให้คุณลุงช่วยท่านก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เรื่องให้หาเอาเอง ท่านไม่อยากเสียผู้ใหญ่ถ้าฉันทำตัวไม่ดีฉันว่าท่านรักเขามากกว่าหลานชายของท่านซะอีกนายหมายถึงใครปุรณินถามทั้งๆที่เดาคำตอบได้อยู่แล้ว ครีมา ดูเหมือนฉันจะได้ยินชื่อนี้อยู่ตลอดเวลาทีเดียว แล้วแกก็จะได้ยินตลอดไป ปุรณินได้ยินเสียงยืนยันหนักแน่น ผู้หญิงคนนี้มีความน่ารักมากกว่าความสวยใครอยู่ใกล้แล้วเกิดความสบายใจ เก่งฉลาดหัวไวก็คิดดูสิ ตอนเข้ามาทำงานกับฉันใหม่ๆไม่ค่อยรู้เรื่อง business หรอกนะแต่เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนก็ไหลลื่นสมกับที่คุณลุงท่านเคยชมเอาไว้ บอกตามตรงตอนคุณลุงฝากฝังเข้ามาทำงานที่แคนาดาฉันเองก็กระอักกระอ่วนเหมือนกันแต่พอได้พบได้ทำงานใกล้ชิดกันฉันก็คิดว่าเป็นโชคดีของฉันสุดๆแล้วรู้ไหมเขาเป็นใครมาจากไหนคุณลุงถึงเป็นธุระขนาดนั้น เปล่าไม่ได้ถามนายก็รู้คำแนะนำจากคุณลุงคือใบรับประกันอย่างดีถึงเดี๋ยวนี้ท่านจะวางมือจากทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผู้คนก็เคารพนับถือท่านถ้าจำไม่ผิดนะดูเหมือนท่านจะเคยบอกว่าครีมาเป็นหลานสาวเพื่อนของท่านแต่จะเป็นเพื่อนคนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เจ้าสัวซันรับการเคารพจากบุรุษหนุ่มทั้งสองด้วยใบหน้ายิ้มแย้มบุรพัฒน์ผอมลงเล็กน้อยทำให้ดูสูงขึ้นแต่กระนั้นเมื่อยืนเทียบกันเขาก็ยังดู เตี้ยกว่าปุรณินค่อนข้างมาก คุณลุงสบายดีนะครับ ก็สบายพอสมควร เป็นไงปุรณินรถติดหน่อยสินะ ไม่หน่อยแล้วครับมากทีเดียว บุรพัฒน์เป็นคนตอบแทนแล้วเหลียวซ้ายแลขวาก่อนนั่ง ครีมาคงยังมาไม่ถึงปุรณินเหลือบมองเพื่อนอย่างรำคาญเจ้าสัวสันหัวเราะเบาๆลุงเองที่สั่งให้เขาขับรถช้าๆไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุแต่เขาว่าบางทีอาจจะแวะไปหาเราที่ hotel ก็ได้ จริงหรือครับ บุรพัฒน์ตื่นเต้น ผมไม่ได้พบเขานานมากทีเดียวนับตั้งแต่คุณลุงแย่งตัวเขาไปจากผมพูดเล่นนะครับ ถึงพูดจริงลุงก็ไม่คืนตัวให้ ครีมาเหมาะที่จะอยู่ที่นี่กับลุงมากกว่าแคนาดาเขาจะได้มีโอกาสพบปะเพื่อนฝูงบ้าง หมายความว่าเมื่อก่อนเลขาคุณลุงอยู่ที่นี่หรือครับ ปุรณินถามขึ้นบ้างเจ้าสัวสันพยักหน้ารับตอบสั้นๆ ใช่ คุยต่อกันอีกสองถึงสามประโยคเจ้าสัวสันก็ไล่ให้บุรพัฒน์กลับไปพักผ่อนโดยที่ฝ่ายนั้นก็เห็นด้วย จากบ้านลุงไป hotel ไม่ไกลนักมีทางธรรมดาไม่ต้องขึ้นฟรีเวย์รถก็ไม่ติดและผมจะมาหาคุณลุงอีกมีบางเรื่องอยากปรึกษาครับ หวังว่าลุงคงจะให้คำตอบเธอได้นะ ไม่ออกไปส่งนะ อ๋อแล้วก็อย่าชวนครีมาคุยจนมืดค่ำส่งตัวกลับมาเร็วหน่อย บุรพัฒน์บ่นอุบอิบเมื่อออกมาจากหน้าบ้าน คุณลุงหวงครีมาชะมัดเลยนี่ขนาดเราเป็นหลานนะไม่รู้จะกันไว้ให้ใคร ระหว่างเดินไปที่รถปุรณินมองไปด้านข้างของตึกใหญ่ซึ่งมีร่างชายคนหนึ่งเดินจากไปอย่างรีบเร่งชายหนุ่มขมวดคิ้วเพราะด้านหลังของชายผู้นั้นชินตาอย่างประหลาด มีอะไรปีเตอร์ ผู้ชายคนนั้นที่เดินไปหลังบ้านท่าทางเหมือนคนที่ฉันรู้จัก งั้นหรือ บุรพัฒน์ไม่ค่อยสนใจนัก ก็คงเป็นคนรถของคุณลุงน่ะจะมีใคร ชื่ออะไร ไม่รู้สิคงเป็นคนใหม่ละมั้งฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกันตั้งแต่อาซาเจ็บคุณลุงเลยเปลี่ยนคนงานใหม่หมดไป hotel กันเถอะปีเตอร์ฉันชักหิวซะแล้ว นี่ถ้าครีมาแวะมาก็ดีสิจะได้กินข้าวพร้อมกัน บุรณินสตาร์ทรถเขาทำหน้าเมื่อยเมื่อบอกบุรพัฒน์ว่า ชักเบื่อชื่อนี้แล้วสิ บุรพัฒน์ตามคนยกกระเป๋าขึ้นไปล้างหน้าบนห้องขณะที่ปุรณินแยกตัวเข้าไปนั่งรอในห้องอาหารเขาไม่ได้มาโรงแรมนี้นานมากแล้วนับตั้งแต่เลขาคนล่าสุดของเขาปาลวีมาพักที่นี่ เครื่องดื่มไหมครับ ขอกาแฟก่อนประเดี๋ยวถึงสั่งรอเพื่อน เขาอยู่ในห้องอาหารที่หรูหราของโรงแรมซึ่งมีเสียงเปียโนบรรเลงเพลงเบาๆอยู่มุมห้องห้องนี้มีทางเข้าสองทางแต่ผู้คนยังเบาบางเพราะไม่ถึงเวลาอาหารเมื่อนึกถึงปาลวีความคิดของเขาก็แล่นเรื่อยไปที่ขจารินคนที่ทำให้หัวใจของเขาหนาวเหน็บขึ้นมาทุกครั้ง พี่รอเธอมานานแล้วนะแจนทำไมไม่กลับมาหาพี่สักทีเราจะได้ช่วยกันต่อสู้และค้นหาความจริงพี่จะมีกำลังใจหากเธออยู่ด้วยพี่แน่ใจว่าตัวเองไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดกัน แจนเธออยู่ไหนนะ กาแฟร้อนในถ้วยกระเบื้องเนื้อดี คลิปเส้นทอง สิบแปดเค รอบขอบส่งควันกรุ่น ถูกเขาเมินเมอใบหน้าขรึมเกือบเป็นเศร้า ขจารินหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในคืนนั้น คืนที่เขาพาหล่อนไปดูคอนเสิร์ตอันเดรอาโบเชลลี่นักร้องตาบอดที่ขจารินชื่นชมนักหนาขจารินเคยบอกเขาว่า อันเดรอาทำให้หัวใจแจละลายเวลาที่เขาร้องเพลง Time to Say Goodbye กับซองโย แจนดีใจที่จะได้ฟังเพลงพวกนี้กับพี่ปีเตอร์ ขจารินร้องไห้ทั้งๆที่จับมือเขาไว้ตลอดเวลาแต่เมื่อถึงเวลาพักหล่อนก็ปล่อยมือเขา และหายไปจากชีวิตของเขาโดยไม่ล่ำลาแม้แต่คำเดียวขจารินทำให้หัวใจของเขาละลายเมื่อจากไปเช่นกันปุรณิน เสียงนั้นไม่ใช่บุรพัฒน์ ไม่แต่เท่านั้นมือหนักๆของใครคนหนึ่งวางลงบนไหล่ของเขาอย่างขลาดขลาดในตอนแรกและหนักหน่วงในวินาทีต่อมา ปุรณินสะดุ้งเฮือกมันไม่น่าจะเป็นไปได้ ดีใจที่เราได้พบกันอีกสองต่อสอง เขาหันขวับไปทันทีไม่อยากเดาแต่ร่างที่ยืนตระหง่านอยู่ข้างหลังบอกว่าความคิดของเขาถูกต้องความโกรธและความไม่พอใจยิ่งยวดทำให้ใบหน้าปุรณินกระด้างเหมือนหน้ากากน้ำแข็ง เขาขยะแขยงรอยสัมผัสจากมือที่แปดเปื้อนไปด้วยความชั่วร้ายเหมือนเป็นมือของพ่อมดหมอผีชรอยแววตาปุรณินบ่งบอกความรู้สึกเช่นนั้นอินทวงศ์จึงดึงมือกลับเดินอ้อมไปนั่งที่เก้าอี้อย่างถือวิสาสะ รอบุรพัฒน์อยู่กระมัง ไพรตนไหนแอบกระซิบอินทวงศ์เขาจึงได้ล่วงรู้ หรือว่างานบุรพัฒน์ที่ทำให้การบินตรงจากนิวยอร์กเกี่ยวพันกับผู้ชายที่นั่งข้างหน้าเขา บัดนี้เพียงแค่นึกปุรณินก็รู้สึกกระสับกระส่ายบอกไม่ถูก เรานัดพบกันที่นี่ ฉันบุรพัฒน์และก็เดเนียลคอ ซึ่งคงกำลังมาแต่แปลกใจที่เห็นเธอหรือว่าเธอยินดีที่จะร่วมหุ้นกับเรา ผมไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไรกัน รีสอร์ทที่มาลิบู เดเนียลคอประมูลได้จากซิตี้และเขากำลังเรียกหุ้นเพิ่มเธอก็รู้ซิตี้ไม่มีเงินมากพอที่จะบูรณะต่อตรงนี้หรือมีแต่เขาก็คงคิดว่าควรจะทำเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าถึงปล่อยให้กับเอกชนอันที่จริงเธอก็น่าจะรู้ดีเพราะดูเหมือนพ่อเลี้ยงของเธอที่นอนเป็นเจ้าชายนิทราก็มีที่ทางอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรือ ปุรณินคิดว่าการนิ่งไม่โต้ตอบคือสิ่งที่ดีที่สุดแต่อินทวงศ์ก็ยังไม่หยุดยั้ง ฉันรู้จักเดเนียลมานานแล้วเขารวยและมีอิทธิพลมากพอดูงานที่เขาจับไปโลดทุกอย่างเพราะฉะนั้นเมื่อเขาชวนฉันจึงเห็นว่ามันน่าสนใจ หนทางได้มีมากกว่านั่งกินดอกเบี้ยธนาคารหลายเท่าตัว สายตาปุรณินทำให้อินทวงศ์ถอนใจยาว เมื่อไรเธอจะเลิกเกลียดชังฉันสักทีเราน่ะไม่ใช่แค่คนคุ้นเคยนะเราเป็นมากกว่านั้นเธอก็รู้เพราะฉะนั้นอากัปกิริยาที่เธอทำกับฉันมันเป็นบาป มุมปากปุรณินมีรอยยิ้มเยาะ คุณเองก็รู้จักคำว่าบาปกับเขาเหมือนกันหรือ ผิวหน้าอินทวงศ์เป็นสีเข้มกว่าเดิม ปิรัน ชื่อนั้นทำให้ปุรณินรู้สึกคล้ายงูที่ถูกตีตรงขนดหาง ชื่อในใบเกิดผมมีเพียงชื่อเดียวอย่าพยายามเปลี่ยนแปลงให้เป็นอย่างอื่นและหากคุณยังพูดเหลวไหลผมก็จะไปเดี๋ยวนี้ อินทวงศ์ถอนใจยาวความเสียใจมีมากกว่าความโกรธเขายิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะยอมให้ใครมาตวาดเช่นนี้แต่กับชายหนุ่มใบหน้าคมสันคนนี้อินทวงศ์ไม่กล้าลองด้วย เมื่อเป็นเด็กฉันก็ดื้ออย่างนี้ เราต่างกัน คำพูดบอกความในให้อินทวงศ์ได้รับรู้ไม่ว่าวันนี้วันไหนเขาจะไม่ยอมรับอินทวงศ์เป็นอันขาด ทุกอย่างไม่มีอะไรเหมือนกันแม้แต่อย่างเดียวผมเห็นใจในความพยายามของคุณแต่มันไม่มีทางสำเร็จไปได้พ่อผมมีเพียงคนเดียวคนที่คุณว่านอนหลับเป็นเจ้าชายนิทราคนนั้นแหละ เธอไม่ยอมแม้แต่จะพิสูจน์ความจริง ปุรณินหัวเราะในลำคอหน้าเครียด มีเรื่องโกหกหลายเรื่องที่ทำให้ดูเหมือนเป็นความจริงเพราะฉะนั้นมีประโยชน์อะไรที่ต้องพิสูจน์ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ฉันคิดว่าเธอควรทำอย่างยิ่งต่อให้เธอเกลียดฉันถึงขนาดอยากแล่เนื้อออกมาเป็นชิ้นๆเธอควรกลับไปเยี่ยมรถมาลีเวลานี้เขาหายบ้าแล้วอาการดีขึ้นมากเขาอยู่ด้วยความหวังเพราะฉะนั้นหากเธอต้องการสร้างบุญสร้างกุศลให้แก่ผู้หญิงที่สูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเธอควรกลับไปและไม่ว่าเธอจะเป็นปุรณินหรือปิรันเธอก็จะได้ต่อชีวิตผู้หญิงคนนั้นให้ยืนยาวต่อไปอีก ปุรณินอึ้งใจหนึ่งอยากลุกจากที่นั่งและเดินไปให้พ้นจากคนที่ชื่ออินทวงศ์แต่อีกใจหนึ่งก็ยังอยากฟังเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ ต่อหน้าคนหลายคนเขาอาจแสดงทีท่าว่าไม่แยแสกับเรื่องราวแต่หนหลังหากวิสัยมนุษย์ปุถุชนเขาซ่อนคำถามหนึ่งไว้ในส่วนลึกของหัวใจ เขาเป็นลูกใครกันแน่